สวัสดีครับ อยู่ผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้เรามานำเสนอ KUBOTA L สองพัน ครับ เครื่องยนต์สามสูบ ใครที่ไม่ทันรถราคาถูกๆ วันนั้นผมเปิดไป หมื่นแปดพันเก้าร้อย ใช่ไหม อ่ะมีคนถามมีรถจริงๆไหมมีจริง ขายไปแล้วด้วย วันนี้มีคันใหม่ แต่คันนี้เป็นสามสูบ สามสูบ ไม่ใช่สองสูบ รุ่นใหม่กว่าคันนั้นครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใช้บอกว่าใช้งานไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ผมไป test ให้ดู ไม่รวมหางตัดหญ้านะครับ ราคานี้เป็นราคาตัวเปล่า ถ้าใครจะเอาหางตัดหญ้าด้วยบวกไปอีก อ่า รวมแล้ว สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพัน ท่านจะได้รถพร้อมหางตัดหญ้านะครับ ในงบไม่ถึง ห้าหมื่น บาท ได้รถ อ่า รถเครื่องยนต์สามสูบ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปที่แปลงเลยแล้วกัน คันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องดีมากครับผม เครื่องดีจริงๆเลย เดินเบากาวนานิ่งอ่ะ คือไอไม่มีไอระบายเลย เกียร์ท้ายดีเงียบนิ่ง อ่ะ ไปกันที่แปลงเลย อ่ะ นี่ตอนนี้เรามาถึงแปลงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูหน่อย มาดูไอระบายหน่อย เครื่องโคตรดีอ่ะ นิ่มจัดดูดิ นาเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งแบบว่าเติบๆเลย เอ๊ะ พอ เครื่องดีมาก ไม่มีไอเลย วิ่งมาแล้ว ร้อนด้วยด้วย คนน่ะ ร้อน ดูดิฮะ ตัวรถอย่างเดียว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย พร้อมหางตัดหญ้า สี่หมื่นแปดพัน ลองตัดหญ้าให้ดูเลย สามสูบนะครับคันนี้ มุมนี้อ่ะ กลับมาตรงนู้นนะ เอาหญ้าลงลก ขอแรงๆเลย เก่าๆแต่เก่านะครับผม บอกเลย แรงอีกได้ปะ ไปแบบว่าไม่ต้องเร่งเยอะเลยนะคันนี้ นี่มีเปลี่ยนเกียร์ซะด้วย เอาแรงๆกว่านี้ไง เอา เอาสักเกียร์ แรงซะด้วย อือหือ โอ้โห มีคนโทรมาผมรับสายแป๊บนึง อ่ะ โทษทีเมื่อสักครู่ไปรับสายโทรศัพท์มา มา มาต่อรอบนี้หญ้าสูงๆนะครับ เห็นไหม คิวตัดกับยังไม่ตัด L สองพัน ตัวรถอย่างเดียว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย พร้อมหางตัดหญ้า สี่หมื่นแปดพัน นะครับ หางตัดหญ้าใหม่ด้วย แปดสิบเซน แรงๆอ่ะ ขอแรงๆอ่ะ เร่งไม่ต้องเยอะเลย ดูดิ หางตัดหญ้าไม่ต้องกลัวมีสลิปคลัตช์อย่างดี เจอหินเจอตอไม่เป็นไรครับ เนี่ย ใครหาไปตัดหญ้านะครับ คุ้มมากราคานี้ ไม่แพง ดูดิ แจ๋วเลยครับ ไปนิ่มๆนะครับหญ้าสูงๆ อย่างเงี้ยหางตัดหญ้าเราปรับไว้ ความสูงของหญ้าไว้ที่สูงสุดนะครับ เราไม่อยากปรับไว้ต่ำสุดเดี๋ยวรอบหน้าหญ้ามันยาวไม่ทันนี่อันนี้พวกนี้ก็ตัดไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ให้รีวิวคันหน้าต่อไป รับชมกันไปเพลินๆครับผมราคาผมแจ้งไปแล้วร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ รับซื้อด้วยนะครับไม่ใช่ขายอย่างเดียว ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น นิ่มมากอ่ะเกียร์ท้ายโคตรนิ่มอ่ะ จัดไป เห็นไหมฮะ เราไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะเลยครับพลังเครื่องยนต์สามสูบ ไปนิ่มๆนะครับ รถยี่สิบแรง ฝากกันไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L สองพัน นะฮะ นี่ฮะ ฟังเสียงมีสลิปคลัตช์มียอยไม่ต้องกลัว ไม่มีไม่ส่งผลกระทบถึงรถแน่นอนครับเพราะ ในหางตัดหญ้ามีคลัตช์ safety นะฮะ safety clutch นี่เลยนี่เลยขอนี่เลย อ่า ลองหญ้าต่ำๆบ้าง อยากจะเก็บเอาไว้ให้แบบว่า ให้รถคันอื่นตัดบ้างนะครับถ้าเราไปตัดหมดจะไม่มีให้รีวิวรถคันอื่น เร็วๆเลยขอเร็วๆเลย นี่เปลี่ยนเกียร์เอาซิ่งๆนะฮะ ขอเกียร์ซิ่งๆหน่อย นี่ เป็นไงเป็นไง อย่างแรง นี่เหยียบคันเร่งมาเยอะด้วยนะ ก็ได้เล็มๆหญ้าเล็มยอดหญ้า เพราะอย่างที่ผมแจ้งไป ไปตัดสักเกี้ยงรอบหน้าก็ไม่มีรีวิวให้พวกท่านดูได้อีก อ่ะฝากนิดนึงครับ L สองพัน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วย สี่หมื่นแปดพัน บาท ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ